จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ที่มีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงส่งผลให้มีผู้ติดเชื้อในประเทศเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้ภาครัฐจำเป็นต้องใช้มาตรการป้องกันและเฝ้าระวังอย่างเข้มข้นเพื่อลดการแพร่ระบาดให้มากที่สุดซึ่งมาตรการต่างๆที่กำหนดออกมาต้องยอมรับว่าอาจส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจในประเทศเพราะกิจกรรมทางเศรษฐกิจชะลอตัวลงไปอีกล่าสุดภาครัฐได้ออกมาตรการลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนควบคู่กับการฟื้นฟูเศรษฐกิจจากโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ประกอบด้วย สี่ โครงการคือโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่ สาม สำหรับกลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการประมาณ สิบสาม ล้านคนใช้งบประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย ล้านบาทโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษเช่นผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ตผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนทำให้ไม่สามารถใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังได้จำนวน สองล้านห้าแสน คนใช้งบประมาณ สามพัน ล้านบาทโครงการคนละครึ่งระยะที่ สาม ให้กับประชาชนไม่เกิน สามสิบเอ็ด ล้านคนงบประมาณ เก้าหมื่นสามพัน ล้านบาทและโครงการยิ่งใช้ยิ่งดีเป็นโครงการใหม่ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจโดยการกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศผ่านผู้มีกำลังซื้อกลุ่มเป้าหมาย สี่ ล้านคนงบประมาณ สองหมื่นแปดพัน ล้านบาททั้งนี้กระทรวงการคลังคาดว่าทั้งสี่โครงการจะเริ่มใช้จ่ายได้หลังเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปโดยใช้วงเงินประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านบาทจากที่เหลือในพรก.เงินกู้เดิม หนึ่งล้านล้านบาทเพื่อดำเนินมาตรการครอบคลุมประชาชนกลุ่มเป้าหมายประมาณ ห้าสิบเอ็ด ล้านคนจะช่วยรักษากำลังซื้อในระบบเศรษฐกิจจากการเติมเม็ดเงินเข้าสู่ระบบ สี่แสนเจ็ดหมื่นสามพัน ล้านบาทนายสนั่นอังอุบลกุลประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยเปิดเผยถึงมุมมองของภาคเอกชนต่อสี่โครงการดังกล่าวว่าหากพิจารณาแต่ละโครงการมองว่าเป็นโครงการที่ดีและจะมีส่วนช่วยให้เศรษฐกิจหรือ จี ดี พี ของไทยขยายตัวได้ถึงร้อยละสองตามที่ประชุมคณะกรรมการร่วมภาคเอกชนสามสถาบันหรือกกร.ประมาณการไว้บนพื้นฐานการเร่งฉีดวัคซีนให้กับประชาชนทั้งประเทศรวมถึงต้องมีมาตรการควบคุมการระบาดของโควิด สิบเก้า ให้ได้
ยิ่งใช้ยิ่งได้ ผมว่าอันนี้เนี่ยถ้ามีการปรับหน่อย ผมคิดว่าก็คงจะช่วยได้มากนะครับ เพราะว่าโครงการที่ประกาศมา หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่ร้อย ล้าน ดีนะฮะ อันนี้ดี เพราะว่าคือทางภาครัฐเนี่ยเร่งการดำเนินงานที่ใช้เงินกู้หนึ่งล้านล้านที่เป็นของเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดี ฉะนั้นใน ห้าแสนล้านที่มาตรการที่ออกมาแล้ว ผมว่าก็มาเร่งกันกระตุ้นอีกครั้งหนึ่ง ผมคิดว่าช่วยได้ดีครับขณะนี้ก็เห็นด้วยนะครับที่มีมาตรการอะไรต่างๆที่ออกมา
ในสถานการณ์ขณะนี้ภาคเอกชนยังเสนอให้ภาครัฐเร่งแผนการใช้จ่ายเงินกู้ ห้าแสนล้านบาทเพื่อเป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงไตรมาสที่สี่ของปีนี้หลังจากไตรมาสสองและไตรมาสสามเศรษฐกิจได้รับผลกระทบอย่างมากยังคงต้องติดตามกันต่อไปว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศจะจบลงได้เมื่อใดเพราะยิ่งจบเร็วจากการได้รับความร่วมมือจากทุกคนอย่างต่อเนื่องก็เชื่อว่าจะทำให้ประเทศของเรากลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติมากขึ้นปัทมาสุทธิปฏิรายงานค่ะ